เลยนะครับวันนี้นะครับผมก็มีกีตาร์นะครับผมนะไซส์40 นิ้วนะครับผมนำมาแนะนำกันนะครับนี่เลยตัวนี้ก็จะเป็นของ Martinlee นะครับผมนะก็จะเป็นรุ่น MDTA 40C นะครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นกีตาร์โปร่งธรรมดานะครับผมนะไม่มีภาคไฟฟ้านะครับผมนี่เลยนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีไม้นะครับจะเป็นงานเคลือบเงานะครับทั้งตัวเลยนะครับผมงานด้านหน้านะครับผมนี่เลยมีติด pickguard กันรอยให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวขอบงานขอบ binding นะครับก็จะเป็นงานมุกแบบนี้เลยนะครับรอบซาโฮนะครับผมนี่เลยนะครับตัวกีตาร์สามารถปรับคอได้นะครับผมนะสายสูงนะครับผมสามารถปรับได้นะครับผมแล้วก็มีตัวยึดสายสะพายให้ด้วยนะครับ2จุดตรงนี้นะครับผมงานลูกบิดก็โอเคนะครับผมนะสวยงามนะครับ เหมาะสำหรับ มือใหม่นะเพิ่งเริ่มต้นเล่นหรือซื้อไปฝึกเล่นกันได้นะครับผมนี่เลยนะครับก็เจ้ากีตาร์โปร่งนะครับ Martinlee 40 นิ้วตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ 1,990 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่เลยนะครับผม ก็ท่านไหนสนใจนะครับผมเราก็สามารถติดต่อบอกมาได้นะครับหรือจะมาลองสินค้าที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับผม นี่เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไปด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม